สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แม่ค้าราตรีกะ ตั้งแต่ปีใหม่มาพี่น้อง ขายของบานนี้ก็เลย อยากทำความสะอาดพี่น้องบัดนี้เพราะว่าในร้านเฮานี่กะ ตั้งแต่ปีใหม่ช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ลูกค้าเริ่มแต่วันที่สามสิบเอ็ดพี่น้องเข้ามาลูกค้ากะ จักมาแต่ไสแต่ยาเนาะพี่น้องเนาะเออส่วนมากกะในเขตพื้นที่ของบ้านเจ้าของเนี่ยเพราะว่าลูกลูกหลานเจ้าของเพิ่นกะไปทำงานต่างจังหวัดนะพี่น้องอืมแขกไปไทยมาเนาะทุกคนเพิ่นก็ save เจ้าของอยู่ดอกอืมแต่ว่านี่คือความแบบว่าปีใหม่แล้วพี่น้องแม่ค้าราตรีก็เลยอยากทำความสะอาดร้าน ถูพื้นพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมมาไว้แล้วนี่ อืมพี่น้อง อันนี้แนวถูพื้นจ้ะพี่น้อง อ่า เตรียมมาไว้แล้วจ้ะนี่ พร้อมที่สิถูจ้ะพี่น้องสิถูพื้นแน่จ้าเอออยากทำความสะอาดให้มันเป็นกาลเทศะเนี่ยจักหน่อยจ้ะ อ่าสิถูพื้นก่อนจ้ะพี่น้อง ถูพื้นแล้วก็สิตกท้ายด้วยนี่จ้ะพี่น้อง ฉีดเจลแอลกอฮอล์นี่ล่ะพี่น้องทั่วร้านเลยจ้ะนี่ ภายในร้านเฮานี่ฉีดทั่วเบิดเลยจ้ะพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง ฉีดด้วยเจลแอลกอฮอล์ตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้องที่แม่ค้าราตรีเคยใส่ประจำล่ะจ้ะก็สิใส่ตัวนี้ล่ะจ้ะ พ่นให้ทั่วแต่ตอนนี้บ่ได้พ่นเด้อจ้ะเพราะว่าสิถูพื้นซะก่อนจ้ะ แม่ค้าราตรีจะขอถูพื้นซะก่อนจ้ะพี่น้อง อ้าว ได้เวลาถูพื้นแล้วพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องหาหม่องตั้งกล้องก่อน ตั้งไสน้อวันนี้ หามุมตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ก็สิถูนี่แหละจ้ะพี่น้องวันนี้ จ้าพี่น้อง ขนาดห้องกระจกเด้พี่น้องนี่ฝุ่นก็ยังหลาย จักเขามาปองใด จ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพื้นนะพี่น้อง ทางพื้นนี่สะอาดสะอ้านแล้วพี่น้องมา <laughs> สะอาดแล้วจ้า สะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า สู่มุมสู่แจพี่น้องนี่ สะอาดแล้วพี่น้องบัดนี้ พี่น้องเบิ่ง มันต้องฉีดพี่น้อง สะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้อง พวกของนี่พี่น้องก็พวกขนมนมเนยก็บ่ทันได้จัดขึ้นดอกพี่น้องทำความสะอาดแล้วซะก่อน จั่งสิเฮ็ด เป็นขั้นตอนต่อไปจ้ะ ชั้นก็ว่างหลายอยู่ ยังบ่ทันได้มีเวลาเอาขึ้นจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ค้าราตรีก็ปิดประตูไว้จ้ะ เพราะว่า เพื่อลูกค้าเพิ่นสิได้รู้เนาะว่าเราปิดร้านจ้ะ ว่าเราปิดร้านขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของราตรี ชาแนล อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องให้กำลังใจกับแม่ค้าราตรีด้วยการกดไลค์กดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีกำลังใจ สู้ต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ แม่ค้าราตรีก็ได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ต่อไปก็สิเป็นการ จัดของ ขึ้นชั้นละพี่น้องบัดนี้ เมื่อยพี่น้องเฮ็ดผู้เดียว โอ้ย ตอนนี้ก็ บ่ายแล้วพี่น้อง บ่ายกว่าๆแล้วจ้ะตอนนี้ เมื่อยพี่น้อง ปากแห้งเบิด <laughs> ทำความสะอาดเอาเป็นเอาตายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราเป็นร้านค้าพี่น้อง ร้านค้าลูกค้า เข้าๆออกๆก็ เพื่อความสบายใจล่ะช่วงนี้เนาะพี่น้อง โรคภัยมันหลาย โควิดระบาด ก็เลยต้องเช็ดร้านเจ้าของเพื่อให้ลูกค้าเพิ่นเข้ามาจั่งซี้เพิ่นก็สิได้อุ่นใจนะพี่น้องเพิ่นก็สิ แล้วก็มันก็สบายใจสบายตานะพี่น้องยามเพิ่นได้เบิ่งเข้ามาในร้านเราแนมเข้ามาในร้านเราจั่งซี้เข้ามาในร้านก็สิ สะอาดสะอ้านฝุ่นก็บ่มี มันก็สิเป็นตาอยากเข้านะพี่น้องแม่ค้าราตรีก็เลยต้องเฮ็ด จ้ะช่วง ก็ปกติก็ถูอยู่แล้วล่ะพื้นจ้ะก็บ่แม่นว่าถู ทุกมื้อดอกพี่น้องก็ สองสามมื้อพี่น้องถูพื้นเทื่อหนึ่งแต่ว่าเรื่องทางด้านพวก แอลกอฮอล์ต่างๆนานาจั่งซี้นะพี่น้องคืออันพวกจั่งซี้นั้นแม่ค้าราตรีก็เอาประจำร้านไว้อยู่ดอกจ้ะประจำร้านไว้อยู่ ลูกค้าหรือว่าแบบเป็นขวดน้อยจั่งซี้นะจ้ะพวกขวดน้อยจั่งซี้แม่ค้าราตรีก็ใช้เวลาลูกค้าเพิ่นเข้ามาจั่งซี้นะจ้ะ อันเวลาเราทอนเงินนำลูกค้าจั่งซี้นะจ้ะก็ใช้ ขวดน้อยล่ะพี่น้อง พ่นใส่อ่าเงินที่เรารับจากลูกค้า แต่ว่าคันเป็นการพ่น อันทั่วทั้งร้านภายในร้านแม่ค้าราตรีสิใช้ตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ <laughs> บ่ได้รีวิวให้เพิ่นเด้อจ้ะเพิ่นบ่ได้จ้างจ้ะแต่ว่าแม่ค้าราตรีซื้อมาใช้จ้ะอันนี้ซื้อมาใช้ก็ยี่ห้อใดก็บ่รู้คือกันจ้ะพี่น้อง คันพี่น้องอยากซื้อมาใช้ก็หาเบิ่ง อยากใช้คือแม่ค้าราตรีแต่ว่ายี่ห้อใดแม่ค้าราตรีก็บ่รู้คือกันจ้ะบ่ได้โฆษณาบ่ได้รีวิวให้เพิ่นเด้อจ้ะเด้ออันนี้ อันมาเว้าสู่กันฟังว่าแม่ค้าราตรีใช้พวกนี้มันมันขวดใหญ่นะพี่น้องเราฉีดภายในร้านจั่งซี้ มันก็บ่ได้เติมดู แต่ว่าคันเราฉีดสำหรับนิดๆหน่อยๆจั่งซี้นะพี่น้องฉีดใส่มือเวลาเรารับเงินจากลูกค้าอิหยังซี้ก็ แม่ค้าราตรีใช้เป็นขวดน้อยจ้ะขวดหนึ่งก็ นี่ใช้ได้โดนอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปของราตรี ชาแนล อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ